ตอนที่ ยี่สิบ ข้อแลกเปลี่ยนสกปรก คำพูดกระซิบของอาชิระที่ข้างหู ไม่ต่างจากลมหายใจของอสรพิษ มันทั้งเยือกเย็นและเต็มไปด้วยยาพิษ เวหาผงะถอยห่างออกมาจากเขาทันที รอยยิ้มหยันที่มุมปากของพี่ชายคนโตแห่งบ้านอัศวทวีการ คือคำตอบที่ชัดเจนว่า ข้อแลกเปลี่ยนที่ว่านั้นต้องไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน ว่ายังไงน้องชาย อาชิระพูดเสียงดังขึ้นเล็กน้อย ให้พอได้ยินกันทั่วห้องโถง สนใจข้อเสนอของพี่ชายคนนี้ไหม ไม่มีใครในที่นั้นที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่อาชิระเสนอให้นั้นย่อมแฝงไปด้วยอันตราย คุณหญิงอัมราเพียงแค่ปรายตามองอย่างไม่ใส่ใจ สำหรับท่านแล้ว ไม่ว่าลูกชายคนไหนจะจัดการเวหาด้วยวิธีใด ก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีทั้งสิ้น ส่วนพลอยใสได้แต่ส่งสายตาเป็นห่วงมาให้เขาเงียบๆ เวหายืนนิ่งเงียบ ไม่ตอบคำถามนั้น เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเหยื่อชิ้นเล็กๆ ที่ถูกฝูงสัตว์ร้ายล้อมกรอบเอาไว้ รอวันที่จะถูกขย่ำจนไม่เหลือซาก คืนนี้สี่ทุ่มตรง ที่ศาลาหลังสวน อาชิระพูดเสียงเรียบๆ แต่แววตากลับลุกวาวด้วยความสนุกสนาน ฉันจะรอคำตอบของเธอ ถ้าไม่มาก็เตรียมตัวดังกว่าเดิมได้เลย ฉันจะทำให้เพื่อนรักของเธอได้ออกสื่อทุกช่องไปพร้อมกับเธอเลยดีไหม คำขู่นั้นได้ผลชะงัด เวหาหน้าซีดเผือด อันเกาเอาภูริเข้ามาเกี่ยวข้องคือการกดดันที่ดีที่สุด อาชิระรู้จุดอ่อนตรงนี้ดี เขากำหมัดแน่นจนสั่นไปทั้งตัว อาชิระหัวเราะในลำคออย่างพึงพอใจ ก่อนจะเดินผิวปากจากไปอย่างอารมณ์ดี ทิ้งให้เวหายืนเผชิญหน้ากับสายตาเย็นชาของคนอื่นๆในบ้านเพียงลำพัง ธีรพัฒน์ที่ยืนพิงประตูอยู่ตลอด มองภาพเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยสายตาเรียบเฉย เขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆ เพียงแค่จ้องมองเวหาครู่หนึ่งด้วยแววตาที่ยากจะคาดเดา ก่อนจะหมุนตัวเดินกลับไปยังห้องทำงานของตนเอง ทิ้งให้เวหา รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งโดยไม่มีที่พึ่งพิง ความรู้สึกของเวหา ผมกลับมาที่ห้องพักในเรือนคนใช้ ด้วยความคิดที่หนักอึ้ง ร่างกายของผมยังไม่หายจากไข้ดีนัก แต่ความเจ็บป่วยทางกายในตอนนี้ เทียบไม่ได้เลยกับความหวาดกลัวที่กำลังกัดกินจิตใจของผมอยู่ คำพูดและสายตาของอาชิระยังคงตามหลอกหลอนไม่หยุด ผมรู้ดีว่าคนอย่างเขาไม่มีวันมอบความช่วยเหลือให้ใครฟรีๆ ข้อแลกเปลี่ยนของเขาจะต้องเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและทุเรศอย่างแน่นอน ผมทิ้งตัวลงบนเตียงแข็งๆจ้องมองเพดานไม้เก่าๆอย่างเลื่อนลอย ในหัวมีแต่ทางตัน จะทำอย่างไรดีถ้าผมไม่ไปภูริจะต้องเดือดร้อนไปด้วยแต่ถ้าผมไปผมจะต้องเจอกับอะไรบ้างก็ไม่รู้ ผมรู้สึกโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตนี้ขณะที่ผมกำลังจมอยู่กับความคิดของตัวเองประตูห้องก็ถูกผลักเข้ามาโดยไม่มีการเคาะใดๆร่างสูงของธีรพัฒน์ปรากฏขึ้นที่หน้าประตูทำให้ผมสะดุ้งสุดตัวและรีบลุกขึ้นนั่งทันที เขามาทำไมอีก เขาเพิ่งจะทำร้ายจิตใจผมไปเมื่อเช้ายังไม่พอใจอีกหรือไง ธีรพัฒน์ก้าวเข้ามาในห้องช้าๆสายตาคมกริบคู่นั้นกวาดมองไปทั่วห้องแคบๆของผมด้วยความรังเกียจก่อนจะมาหยุดอยู่ที่ผมอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าอชิระมันวางแผนอะไร ผมพูดต่อเมื่อเห็นผมนิ่ง แกมันตัวปัญหาจริงๆ แค่ก้าวขาเข้ามาในบ้านหลังนี้ ก็ดึงดูดแต่เรื่องสกปรกเข้ามาไม่หยุด ไม่ว่าจะพี่ชายสารเลวของฉัน หรือเพื่อนชั้นต่ำของแก คำว่าเพื่อนชั้นต่ำทำให้ผมเลือดขึ้นหน้าทันที อย่ามาว่าเพื่อนผมนะ ทำไมจะว่าไม่ได้เขาเลิกคิ้วท้าทาย ก็เพราะเพื่อนของแกไม่ใช่เหรอ ที่ทำให้เรื่องมันบานปลายจนกลายเป็นข่าวฉาวโฉแบบนี้ ถ้าแกอ่อนแอจนต้องเรียกหาคนจากข้างนอกเข้ามาเรื่องมันก็คงไม่วุ่นวายขนาดนี้ คำพูดของเขาบิดเบือนความจริงทั้งหมด มันเป็นความผิดของผมงั้นเหรอ การที่ผมอยากจะเจอเพื่อนสักคนมันเป็นความผิดร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ คุณต้องการอะไรกันแน่ ผมถามเสียงสั่นพยายามข่มอารมณ์โกรธเอาไว้ ธีรพัฒน์เดินเข้ามาใกล้ขึ้นอีกก้าวหนึ่ง ฉันต้องการความสงบ แต่ดูเหมือนว่าตั้งแต่มีแกเข้ามาบ้านหลังนี้ก็ไม่เคยสงบสุขอีกเลย เขาหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยประโยคที่เป็นคำสั่งออกมา คืนนี้ไม่ว่าแกจะไปตกลงทำอะไรสกปรกกับมัน ก็อย่าลากฉันหรือตระกูลอัศวทวีการเข้าไปยุ่งให้มากกว่านี้ ถ้าแกทำให้เรื่องมันเลวร้ายไปกว่าเดิมแม้แต่นิดเดียวฉันสาบานฉันจะเป็นคนจัดการแกด้วยมือของฉันเองและมันจะเจ็บปวดกว่าที่อชิระจะทำกับแกเป็นร้อยเท่าเขาไม่ได้มาเพื่อช่วยเขามาเพื่อข่มขู่เพื่อตอกย้ำว่าไม่ว่าผมจะหันไปทางใดผมก็จะเจอกับทางตันเสมอ เขาทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ขยะชิ้นหนึ่งที่ไม่มีใครต้องการเป็นตัวปัญหาที่ทุกคนอยากจะกำจัดทิ้ง หลังจากทิ้งคำขู่สุดท้ายเอาไว้เขาก็หมุนตัวเดินจากไปทันทีทิ้งให้ผมนั่งตัวสั่นอยู่กับความหวาดกลัวและความสิ้นหวังที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ สี่ทุ่มตรง ในที่สุด เวหาก็ตัดสินใจ เขาไม่อาจยอมให้ภูริต้องมาเดือดร้อนเพราะเขาได้ เขาลากสังขารที่อ่อนล้าเดินฝ่าความมืดไปยังศาลาหลังสวนที่อชิระนัดไว้ บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดและวังเวงจนน่ากลัว มีเพียงแสงจันทร์สลัวสลัวที่ส่องลงมาเท่านั้น เมื่อไปถึง เขาก็เห็นร่างของอชิระนั่งรออยู่ก่อนแล้ว บนโต๊ะหินอ่อนมีขวดเหล้าและแก้ววางอยู่ เขามองมาที่เวหาด้วยรอยยิ้มของผู้ชนะ นึกว่าจะไม่กล้ามาซะแล้ว น้องชาย เวหายืนนิ่งอยู่ที่ทางเข้าศาลา ไม่ยอมก้าวเข้าไปใกล้กว่านั้น คุณต้องการอะไร ใจร้อนจังนะ อชิระรินเหล้าใส่แก้วแล้วยกขึ้นดื่ม มานั่งคุยกันดีๆก่อนสิ เราเป็นพี่น้องกันนะ คำว่าพี่น้องจากปากของอาชิระทำให้เวหารู้สึกขยะแขยงจนแทบจะอาเจียน ผมไม่มีพี่ชายแบบคุณ ปากดี อาชิระกระแทกแก้วลงบนโต๊ะเสียงดัง แกอย่าลืมสิว่าตอนนี้แกอยู่ในสถานะไหน แกมันก็แค่ลูกเมียน้อย ที่โชคดีมีชื่อในพินัยกรรม ไม่มีใครในบ้านหลังนี้ต้องการแกทั้งนั้น ถ้าอย่างนั้นก็บอกมาเลยว่าข้อแลกเปลี่ยนของคุณคืออะไร ผมจะได้รีบไปให้พ้นหน้าคุณ อาชิระลุกขึ้นยืนแล้วเดินเข้ามาหาเวหาช้าๆ เขามองเวหาตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสายตาประเมินค่าที่น่ารังเกียจ ข้อแลกเปลี่ยนของฉันง่ายนิดเดียว ฉันจะช่วยให้ข่าวของแกเงียบ ช่วยให้แกอยู่ในบ้านหลังนี้ได้อย่างสงบสุขขึ้น แต่แกต้องมาเป็นของเล่นของฉัน ว่าไงนะ ก็อย่างที่ได้ยิน เป็นหมาเชื่องเชื่องของฉันไงเล่า อชิระยิ้มอย่างสนุกสนาน ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ อยากจะระบายอารมณ์ใส่เมื่อไหร่ก็ได้ อยากจะให้แกไปคุกเข่าเลียรองเท้าให้ใครดูก็ได้ เป็นไง ง่ายใช่ไหมล่ะ นี่มันเลวร้ายยิ่งกว่าที่เขาจินตนาการไว้เสียอีก มันคือการทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์จนไม่เหลือชิ้นดี ไม่มีวัน เวหาเค้นเสียงตอบกลับไป แกไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ อชิระตวาดลั่นแล้วกระชากแขนของเวหาอย่างแรง จนร่างของเขาเซไปปะทะกับอกแกร่งของอชิระ จนเวหาจุกจนตัวงอ วันนี้ฉันจะสั่งสอนให้แกรู้สำนึกซะบ้าง อชิระง้างหมัดขึ้นสูง เตรียมจะเหวี่ยงใส่ใบหน้าของเวหาอย่างเต็มแรง เวหาหลับตาปี รอรับความเจ็บปวดที่จะมาถึง แต่แล้วหมัดนั้นก็ยังมาไม่ถึงเขาสักที ปล่อยมัน เสียงทุ้มต่ำตะโกนดังขึ้นในความมืด ร่างสูงของธีรพัฒน์เดินออกมาจากเงาของต้นไม้ใหญ่ เขาไม่ได้ตะคอกอะไร แต่ทุกคำพูดกลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน ที่มีผลกับคนตรงหน้าที่กำลังง้างหมัดอยู่ อาชีระชะงักไปทันที เขาหันไปมองน้องชายด้วยความหงุดหงิด แกจะมายุ่งอะไรด้วยวะ ที นี่มันเรื่องของฉันกับมัน ธีรพัฒน์ไม่ตอบคำถามของพี่ชายแม้แต่คำเดียว สายตาคมกริบคู่นั้นจับจ้องอยู่ที่มือของอาชิระที่ยังคงกำคอเสื้อของเวหาอยู่ เขาก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะคว้าแขนของเวหาแล้วกระชากออกมาจากอาชิระอย่างแรง จนร่างของเวหาเซไปอินด้านหลังของเขาทันที การกระทำนั้นรวดเร็วจนอาชิระตั้งตัวไม่ทัน ไอ้ที อาชิระตะโกนอย่างหัวเสีย แกปกป้องมันหรอวะ ฉันไม่ได้ปกป้องมัน ธีรพัฒน์พูดเสียงเรียบ หันไปเผชิญหน้ากับพี่ชายของตัวเองตรงๆ แต่ที่นี่คือบ้านของฉัน และฉันไม่ชอบให้ใครมาสร้างความสกปรกในสนามหลังบ้านของฉัน แววตาของธีรพัฒน์ในตอนนี้น่ากลัวยิ่งกว่าครั้งไหนๆ มันเป็นแววตาของผู้คุมกฎที่พร้อมจะลงทัณฑ์ทุกคนที่กล้าท้าทายอำนาจของเขา อาชิระมองสบตาน้องชายอย่างชั่งใจ เขารู้ดีว่าถึงตัวเองจะแก่กว่า แต่เรื่องพละกำลังและอำนาจที่แท้จริงในบ้านหลังนี้ เขาเป็นรองธีรพัฒน์อยู่หลายขุม เออ ฝากไว้ก่อนเถอะมึง อาชิระสบถออกมาอย่างหัวเสีย ก่อนจะเดินกระฟัดกระเฟียดจากไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่น่าอึดอัดระหว่างคนสองคนที่เหลืออยู่ เมื่ออาชิระลับสายตาไปแล้ว ธีรพัฒน์ก็หันกลับมาหาเวหาที่ยังคงยืนตัวสั่นอยู่ด้วยความตกใจอยู่ เวหากำลังจะเอ่ยปากขอบคุณ แต่คำพูดเหล่านั้นก็ถูกกลืนหายลงไปในลำคอ เมื่อธีรพัฒน์ผลักเขาออกห่างอย่างแรงจนเกือบจะล้มลง ใบหน้าหล่อเหลานั้นบิดเบี้ยวด้วยความโกรธและความรังเกียจ เขาจ้องมองเวหาราวกับมองสิ่งปฏิกูล อย่าเข้าใจผิดว่าฉันช่วยแก น้ำเสียงของเขาเย็นชาและไร้ความรู้สึกใดๆ อย่าเข้าใจผิดว่าฉันช่วยแก ฉันแค่ไม่อยากให้มีศพใครตายในบ้านตัวเองก็เท่านั้น เข้าใจไหม
ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เส้นเลือดหัวใจ คำพูดสุดท้ายของธีรพัฒน์ไม่ต่างจากการสาดน้ำเกลือใส่แผลสดๆ มันเจ็บแสบจนชาและกัดกร่อนหัวใจของเวหาจนไม่เหลือชิ้นดี ในความมืดและความเงียบของสวนหลังบ้าน มีที่เวหายืนตัวสั่นอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง ความรู้สึกปลอดภัยที่คิดว่าจะได้รับการช่วยเหลือ มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง มีเพียงความจริงอันโหดร้ายที่ว่า ในสายตาของธีรพัฒน์เขามีค่าไม่ต่างจากซากศพ ที่อีกฝ่ายคิดว่าจะมาสร้างความสกปรกให้บ้านของเขาเท่านั้น เขาเดินกลับมาถึงเรือนคนใช้อย่างไร้สติ ทุกย่างก้าวที่เดินมันรู้สึกหนักอึ้ง ราวกับมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นฉุดรั้งไว้ ร่างกายของเขาสั่นสะท้านตลอดทาง ไม่ใช่แค่เพราะความกลัว แต่เพราะความหนาวเย็นที่เริ่มก่อตัวขึ้นจากข้างในใจ ทันทีที่แผ่นหลังสัมผัสกับเตียงแข็งๆสติสัมปชัญญะของเขาก็เหมือนจะขาดสะบั้นลง ภาพเหตุการณ์เลวร้ายตลอดทั้งวันไหลวนซ้ำไปซ้ำมาในหัวทั้งข่าวฉาวโฉสายตาเกลียดชังของคุณหญิงข้อเสนอสกปรกสกปรกของอาชิระและคำพูดที่ฆ่ากันเป็นของธีรพัฒน์ ร่างกายของเขาเริ่มร้อนขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนมีไฟสุมอยู่ข้างในแต่ในขณะเดียวกันก็หนาวสั่นจนควบคุมไม่ได้เขาขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนบางพยายามจะข่มตาหลัดเพื่อหนีจากความจริงแต่ก็ทำไม่ได้ เปลือกตาของเขาร้อนเผาไปหมดทุกอย่างค่อยๆพร่าเลือนและในที่สุดสติของเขาก็ดับวูบลงสู่ความมืดมิด เช้าวันรุ่งขึ้น พระแจ่มเป็นคนแรกที่พบร่างของเวหาที่นอนขดตัวไม่ได้สติอยู่บนเตียงผิวของเขาแดงก่ำแล้วร้อนจัดเหมือนไฟแต่ร่างกายกลับสั่นเทาไม่หยุดในทันทีโดยความตกใจสุดขีดหญิงสูงวัยรีบวิ่งไปโทรศัพท์หาหมอวิทย์ทันทีและด้วยสัญชาตญาณบางอย่างเธอกดโทรออกไปอีกหนึ่งเบอร์นั่นคือเบอร์ของปัตตภี คนที่เธอรู้ดีว่าเป็นที่พึ่งเดียวของเวหาในบ้านหลังนี้อย่างแท้จริง ปัตตภีมาถึงก่อนหมอวิทย์ซะอีกเขาวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในเรือนคนใช้และเมื่อเห็นสภาพของเวหาที่นอนหายใจรุยรินอยู่บนเตียงความโกรธก็พุ่งขึ้นมาจนหน้ามืด มันเกิดอะไรขึ้น เขาหันไปถามป้าจั่นเสียงดัง ป้าก็ไม่ทราบค่ะเมื่อวานตอนเย็นยังดูปกติอยู่เลยแต่ ยังไม่ทันที่ป้าแจ้มจะพูดจบ ปัตตภีก็หมุนตัววิ่งออกจากเรือนคนใช้ตรงไปยังตึกใหญ่ทันทีเป้าหมายของเขาคือห้องอาหารซึ่งที่เขารู้ดีว่าสมาชิกคนอื่นในบ้านกำลังนั่งรับประทานอาหารเช้ากันอย่างสุขสบาย ภาพที่เขาเห็นคือคุณหญิงอมรากำลังจิบชาอย่างใจเย็น อาชิระนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ธุรกิจด้วยท่าทีไม่ทุกข์ร้อนและธีรพัฒน์ที่กำลังยกถ้วยกาแฟขึ้นจิบด้วยใบหน้าเรียบเฉย ราวกับว่าเมื่อคืนไม่มีเรื่องเลวร้ายใดเกิดขึ้นเลย เป็นฝีมือพวกคุณใช่ไหม ปัตตภีตวาดลั่นจนทุกคนในห้องหันมามองเป็นตาเดียว อาชิระลดหนังสือพิมพ์ลงแล้วมองเขาอย่างสมเพช โวยวายอะไรของแกแต่เช้าไอพี ผมถามว่าพวกคุณทำอะไรเวหาทำไมเขาจึงได้เป็นนอนป่วยหนักขนาดนั้น คุณหญิงอมราวางถ้วยชาลงอย่างกระแทกกระทั้น พูดจากให้มันดีๆนะตาพี นั่นมันก็แค่เด็กในบ้านอย่ามาทำเสียงดังใส่ผู้ใหญ่ เด็กในบ้านที่พวกคุณรุมรังแกเขาจนแทบไม่เหลือความเป็นคนนั่นเหรอครับ ปัตตภีหันไปจ้องหน้าธีรพัฒน์อย่างเอาเรื่อง โดยเฉพาะคุณคุณทีเมื่อคืนคุณก็อยู่ที่นั่นคุณเห็นว่าแอร์ชีระมันทำอะไรเวหาแต่คุณก็ยังปล่อยให้เขาต้องกลับไปนอนซมอยู่ในห้องอับๆนั่นคนเดียวหัวใจคุณทำด้วยอะไร ธีรพัฒน์วางถ้วยกาแฟลงช้าๆสายตาของเขายังคงเรียบเฉยและเย็นชาเหมือนเดิม ก็ฉันก็ช่วยแล้วนี่รา ช่วย นี่คุณเรียกสิ่งที่ทำว่าช่วยเหรอ หน้าที่ของฉันคือไม่ให้เกิดเรื่องสกปรกในบ้าน ซึ่งฉันก็ทำแล้ว และนั่นก็ถือว่าฉันได้ช่วยแล้ว ธีรพัฒน์พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบจนน่าโมโห ส่วนหลังจากนั้น มันจะป่วย จะตาย หรือจะหายไปจากโลกนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน คุณมันเลือดเย็นที่สุด ปัตภีกำหมัดแน่นจนตัวสั่นด้วยความโกรธ
บทสนทนาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ถูกขัดจังหวะด้วยการมาถึงของหมอวิทย์ เขาโค้งศีรษะให้ทุกคนเล็กน้อย ก่อนจะรีบเดินตรงไปยังเรือนคนใช้ทันที เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง หมอวิทย์ก็เดินกลับมาที่ตึกใหญ่ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดกว่าเดิม เป็นอย่างไรบ้าง ธีรพัฒน์เป็นคนถามขึ้นเป็นคนแรก หมอวิทย์ถอนหายใจยาว อาการหนักกว่าที่คิดครับ ไข้สูงเกือบ สี่สิบ องศา มีภาวะร่างกายขาดน้ำรุนแรง และดูเหมือนจะมีการติดเชื้อร่วมด้วย ผมให้ยาลดไข้กับยาปฏิชีวนะเบื้องต้นไปแล้ว แต่สภาพห้องพักของผู้ป่วยไม่เหมาะกับการพักฟื้นอย่างยิ่งครับ ทั้งชื้นและอากาศไม่ถ่ายเท ถ้ายังปล่อยให้เขาอยู่ที่นั่นต่อ ผมรับรองไม่ได้ว่าเขาจะปลอดภัย ทุกคนในห้องนิ่งเงียบไปทันที ก็ย้ายมันไปโรงพยาบาลสิ คุณหญิงอำราพูดขึ้นอย่างรำคาญ จะเก็บตัวปัญหาเอาไว้ในบ้านทำไม ผมไม่แนะนำครับ คุณหญิงอำราค้านทันที การเคลื่อนย้ายตอนนี้เสี่ยงเกินไป และที่สำคัญ ข่าวเรื่องนี้กำลังดังอยู่ ถ้ามีนักข่าวรู้ว่าเรารีบย้ายเขาออกไปโรงพยาบาล พวกเขาจะยิ่งใส่สีตีไขว่าเรารังแกเขาจนเจ็บหนัก เรื่องมันจะยิ่งบานปลายนะครับ คุณหญิงอำรามีสีหน้าไม่พอใจ แต่ก็เถียงไม่ออก เพราะเรื่องชื่อเสียงของตระกูลสำคัญที่สุด ถ้าอย่างนั้นก็ย้ายเขามาที่ห้องรับรองปีกตะวันตก เสียงทุ้มของธีรพัฒน์ดังขึ้นทำลายความเงียบอีกครั้ง ทุกคนหันไปมองเขาเป็นตาเดียว แม้กระทั่งอชิระยังเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ ตาที ลูกจะบ้าเหรอ คุณหญิงอุทาน จะให้มันเข้ามาอยู่ในตึกใหญ่นี่นะเหรอ ก็แค่ห้องรับรอง ไม่ได้ให้มันนอนห้องผมสักหน่อย ธีรพัฒน์พูดเสียงเรียบ แต่แววตาแข็งกร้าวขึ้นเมื่อสบตากับมารดา หรือคุณแม่มีวิธีที่ดีกว่านี้ วิธีที่จะทำให้เด็กนั่นไม่ตายในบ้านของเรา และไม่ทำให้ตระกูลเราขายหน้าไปมากกว่านี้ คุณหญิงอำราอ้าปากค้าง พูดไม่ออกเมื่อถูกลูกชายย้อนกลับ ด้วยเหตุผลที่เธอไม่อาจโต้แย้งได้ จัดการย้ายเขามาซะ ธีรพัฒน์สั่งหมอวิทย์แล้วป้าแจ่มสั้นๆ ก่อนจะลุกขึ้นจากโต๊ะอาหารแล้วเดินจากไปทันที ทิ้งไว้เพียงความงุนงงและความไม่พอใจของทุกคน ธีรพัฒน์ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงตัดสินใจทำแบบนั้น ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา เขาแทบไม่ได้นอนเลย หลังจากที่ทิ้งเวหาไว้ที่ศาลาหลังสวน เขาก็กลับมาที่ห้องทำงาน พยายามจะจดจ่อกับเอกสารตรงหน้า แต่ภาพใบหน้าที่ซีดเผือด และดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของเวหา ก็ตามมาหลอกหลอนไม่หยุดนาน เขาเกลียด แต่ทำไมภาพที่อาชิระกำลังจะทำร้ายเวหา ถึงได้รู้สึกหงุดหงิดจนทนไม่ได้ มันไม่ใช่ความห่วงใย เขาบอกตัวเองแบบนั้นซ้ำๆ มันเป็นแค่ความรู้สึกของเจ้าของที่ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับของของตัวเอง ใช่ เวหาเป็นแค่สิ่งของที่น่ารำคาญชิ้นหนึ่งในบ้านของเขา เป็นของเล่นที่เขาเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะทำลาย ไม่ใช่คนอื่น การตัดสินใจย้ายเวหามาที่ห้องรับรองก็เช่นกัน เขาทำไปเพื่อตัดความรำคาญ เพื่อไม่ให้หมอวิทย์หรือปฐพีมาวอแวหาเรื่องเขาอีก และเพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวลือมันเลวร้ายไปกว่าเดิม ก็เท่านั้น แต่ถึงจะหาเหตุผลมาอธิบายให้ตัวเองฟังสักร้อยครั้ง มันก็ไม่อาจหยุดขาของเขาที่เดินมาหยุดอยู่หน้าห้องรับรองปีกตะวันตกในคืนนั้นได้ เขาไม่ได้เข้าไป เขาเพียงแค่ยืนพิงผนังอยู่ตรงทางเดินด้านนอก มองผ่านประตูที่แง้มอยู่เล็กน้อย เขาเห็นปฐพีนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง คอยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้เวหาอย่างห่วงใย เขาได้ยินเสียงเวหาครางออกมาเบาๆด้วยความทรมานจากพิษไข้ เขายืนอยู่ตรงนั้น นานแค่ไหนก็ไม่รู้ ยืนฟังเสียงลมหายใจที่แผ่วเบาของเวหา ยืนมองเงาของคนสองคนที่อยู่ในห้อง ความรู้สึกหลากหลายตีรวนกันอยู่ในอกจนแทบจะระเบิด ทั้งความเกลียด ความรำคาญ ความสับสน และความรู้สึกบางอย่างที่หนักอึ้งและดำมืดเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจ เขายืนอยู่ตรงนั้น เกือบทั้งคืน